ซินวอนซีเล็ก 3 ถุงเล็ก ไฮเกรดนิชิกิกอยฟู้ด 3 กิโล 2 ถุงเต็ม นี่อ่านว่าอะไรวะ อิคาริ เศษ 1/4 ถุงใหญ่ ไฮเกรดนิชิกอดฟู้ด ซิล 21 5 กิโล 2 ถุงเต็มกับครึ่งถุง อาซากะวิทเจิม 1/4 ถุงใหญ่ ครึ่งถุงใหญ่ 1 ถุง 10 กิโล คัลเลอร์ พีไอโบติกพัท 2 กิโล 1 ถุง ซากิฮิคาริ 15 กิโล เหลือเกือบเต็มถุงหมด